มาพอมาพอมา
อ้าวเฮ้ยกดผิด
มึงเอาเลยเหรอ
กูกดผิดไอ้นี่ โอ้ยชินี่
โอ้โอ้ ทำไมกับรุ่นพี่อย่างนี้ฮะทำไมทำกับรุ่นพี่
อะไรทำไมอ่ะแล้วรุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่จะทำไมกับหนูอ่ะไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้รุ่นพี่หัวควาย
ด่ากูเลยเหรอ ไอ้ ตีนรักรุ่นน้อง ต้องเป็น
เชี่ยรุ่นพี่หัวควายไอ้สัตว์
น้อง
ไอ้เจ้าท่าแม่ง
ต่อเอ้ยโอ้โห
โอ้ยช็อตช็อต
โอ้โอ้
อุ้ย
โซ่
เออ
โชโชโช ไรเดอร์
ไอ้เชี่ย เคาน์เตอร์ยังไงวะ
เดี๋ยวพอตีกัน
อุ้ย เอ้ยอย่าดีกี่กองว่ะเออบอกได้เว้ย
เออ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่บอกได้เหมือนกันเหรอ
Round 3. Fight. เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็น
มึงกับพี่กูไอ้สัส
เอาวะเลย
ไอ้เหี้ย
ไป มาเอาเลยเว้ย
โอ้ยเสเส
โอ้ย
เออเตะก้านคอ เอ้ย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 
เตะคืน
ชินี่
โอ้โหโอ้
เอาคือ
โห
โอ้
สายฟ้าผ่าน
อย่า ไม่มีแต่คนในเทปได้เวอร์ไอ้สัตว์ เจคนนี้แม่งเด็ด
เฮ้ย
¡Hagámoslo!
คนขายกาแฟ
เอาเหรอโคตรขายกาแฟเหรอ
เออลุงเราแช่มันจะขายโฆษณากาแฟตัวเองด้วย
What the fuck ขายกาแฟที่ไหนดีวะ
เออขายนี่
ป่าเลย
ขายดีขายดีขวาขวาขวา
เนี่ย
ขวาขวา เออขายดี
โอ้โหสัตว์ขายกลางพายุ เอามามีมึงไงเป็นลูกค้ากูเนี่ย มึงกินกาแฟป่ะไอ้รอน่ะ
เอ้ย กินแต่ชาอูหลงว่ะ
โอ้ยเฮียมึงออกมาเลยนะไอ้สัตว์
¿Es hora de entrar? Aquí viene el espectáculo de Azucena.
โอ้ยดูทรงแล้วก็รู้เลยว่าเป็นคนแบบ ยังไง โอ้ยกูขอกูขายกาแฟก่อน
¡Te expusiste!
ตู้ตู้ โอ้
โอ้ โอ้ ไอ้
โอ้ยตัวนี้ช้าว่ะ
หมัด
เฮ้ย
หยุด ไอ้
โอ้ย ไอ้ยามุสลีหยุดนะ โอ้โหเกือบตายเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยตีนไปไม่ถึง
เกือบ
จูจู
ขอลูกก่อนขอลูกก่อน อ๋อ
เฮ้ยเอา
ไอ้
จู ไอ้ชายเหี้ยลักจับกูดีสัตว์
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เชิด
โอ้โห
มันไม่ใช่แอนตี้เลยวะ
โอ้โห ใช้ไม่เป็น
กด R2 ไงตอนมันเลือดมึงแดงไง
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ R2 นี่ L2
อูหลงอูหลง
อูหลงอูหลงอูหลงชอบกินชาอูหลง มากินชาอูหลงดีกว่าอย่าไปกินกาแฟเลย
เชี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้
โอ้อูหลงอูหลงอูหลง
โอ้ย อูหลงอูหลง
อูหลง
อูหลงชา
โอ้ ไม่อร่อยเลยเฮีย
Round 4.
ลองเปิดไอ้ดิ
มันก็จะเก่งแบบทันตา
<laughs> โอ้เดี๋ยว กูดูก่อน
ดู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 
เออมาดิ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 
โอ้โอ้โอ้แอร์คอมโบไอ้ที่ โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยก็แพ้
ไม่ใช่กี่กองกี่กองกี่กอง ไม่เอาละ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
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 ว้าว
เอาเชียด
ว้าว กูเริ่มเล่นตัวนี้ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิโอ้โห
เริ่มเล่นได้ใช่ไหม เริ่มเล่นได้ใช่ไหม เฮ้ยไอ้ที่นี่โอ้
ว้าว ว้าว
ยชอบเล่นชอบเล่น
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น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 อ๋อใจเย็นใจเย็นใจกับพี่ชาย บาโบซาด
อ่ะให้โดนอ่ะลองดู
ี อะไรไหนกูขอขายกาแฟหน่อย
โอ้
เอาไหนกาแฟกู
¿Tienes café?
อ๋อ นี่นะกาแฟสัตว์
อ๋อมันต้องปิดจบเว้ยมันต้องปิดจบ
มาสิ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 
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้เหี้ยนี่ลุกดีควาย
ไม่ ลุกก็ได้
เฮ้ยโอ
มันทุกก้ลางเลย
ว้าจ้า
You win.
เออ
Necesito promocionar mi marca.
เอ๊ะ
เก็บเปอร์เซ็นต์
โอ้ว้าวลายเซ็นเท่ดีเลย
ไปทำ จะทำเสร็จวันนี้ไงอีเด็กเหี้ย
Get ready for the next battle.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้รับปากเว้ย ไอ้แก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ
โอ้
This should be fun.
Round one. Fight.
โลลีโลลีโลลีโล
เอ้ย
โลลีโลลีโลลีโล
เอ้ย
โลลีโลลีโล
เอ้ยไอ้กิ๊กโก
อ่ากินตัวนี้ของกูเลยนะ เอาไม่เหรอ้
โอ no เชี่ยกูยังไม่ทันได้ตีเลยกูยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันต้องใช้ท่าอะไร
เอาโอเคเปิดเลยก็ได้เปิดไว้เลยมาสู้กูเลยเปิดไว้เลย จะได้มีคอมโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
เอ้ย ไอ้แก่นี่ไอ้แก่ไอ้แก่
เออ
มันต้องกดย้ำเปล่าวะ
ใช่มันต้องย้ำคอมโบมันย้ำกดย้ำไปเลย
อ๋อ
มันมีคอมโบให้แล้ว
X อ๋อเอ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 อพลังคือเต่าเออ
power class สิ power class แบบว่าเวลากูต่อยธรรมดาแล้วมึงสามารถ หลุดกลับมาต่อยกูได้เขาเรียกอดทนต่อยกลับ
โอ้โอเคโอเค
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ power class มันจะ
อ๋อ
ทน แต่ทนท่านี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย มึงคนหรือลิงหรือเหี้ยอะไรเนี่ย
Round
เด็กเบียวมาสับประหลาดอ๋อ
โอเค เหี้ยตัวเหี้ยนี่แม่งมันเก่งยังไงวะ
ทักษะสไตล์นักฆ่าไอ้ตัวนั้นแต่กูสายปิ้งอ้อ
โรมานอฟโอ้
เออ
กูต้องกดยังไงวะ power อะ
กด L1 ไง ต้องใช้เกรดสีฟ้าฮาร์ดที่เกรดอะ
You're not getting
ไม่ไอ้ power cut อะ
อ่านั่นมันอัน เออครับนี่มันถ้าเกิดไม่ได้เปิดระบบนั้นมันก็ต้องรู้เองว่ามันกดตรงไหน
Die in silence.
ก็นั่นแหละกดตรงไหนวะ
อาจจะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
Goodbye.
ไม่หน้าก็หลัง สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพร้อมกันหน้าหลังสักอัน หรือไม่ก็จะเป็นไม่แน่ใจมันคอมโบแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ โอ้โหสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไม่โคตรยากเลยอะ
อาจจะ X ก็ได้ X อะไร X O อะไรต้องหาดูกูไม่รู้
เออเออ
เออก็นั่นไง
เออสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมจริงว่ะแล้วแบบกดโคตรยากเลยพ่อมึง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเจ็บตูดเลยเฮีย
กินตูดว่ะ มันเบียวไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> จริงมา MMA กับกูนี่
Get ready for the next battle.
โยชิมิส
โอ้โห กูเครียดเลย โอ้โหนักมวยปั้มดูทรงแล้วตัวกูมันน่าจะไม่ใช่สไตล์กูอะ
โอ้
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
ไหนทำอะไรกันอยู่นะ
เล่น Tekken กันอยู่
เออ กันไม่ได้เลยอ่ะ
หยุดลักไก่กู
เอ้ย
เออไอ้เหี้ยนี่
นี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ถูกท่าซะด้วยนายชอบใช้มูฟนี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ยมึงมีดาบไงขี้โกง
อ้าวเช่นนี้
<laughs> กูมีแต่บัตรอะเห็นไหม
โอ้ย ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ผู้แข่ง
นี่
แกร่งไม่ต้องใช้อาวุธหรอกใช้แค่หมัด
เออเออ
เออ ใช้แค่หมัดก็พอแล้วป่ะ
เออผู้แข่งเก่งผู้แข่งเก่ง
เอ้ยเอ้ย อย่าอย่าอย่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แขนขาดหมดแล้วไอ้
กูไม่ลุกให้มึงหรอก
นี่ไงไม่ลุกเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
Round 3. Fight.
ใส่ไม่ดี ไอ้เจนี่ใช้ดาบโอ้โหดูดิเนี่ย
โอ้ย ทำลายสัตว์ทำลายสัตว์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเว้ยคนไม่ใช่สัตว์
มัน ใส่หน้ากาก เอ้ยหลบได้หลบได้
เป็นคน
หลบได้หลบได้หลบได้
เอา
เฮ้ยโชว์พลังเลยโชว์พลังมวยปั้ม
เออ
เอ
เออเออ
อ
ขอกอดหน่อย
เออ
เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้
เออเออเออ
ย
ยอย่าอย่าอย่า
เออเออ เออ
อย่า
ทำไมทำไมไม่ให้เพื่อนกอดเพื่อนบอกว่าขอกอดหน่อย
จะเนียดจังไรเอ้ยไม่ใช่
แย่ว่ะ
Fight.
มันกอดหนักไอ้เหี้ยเนี่ย
มัน
เอ้ย
จริงเหรอ
เออ
เอ้ยโชว์เลยพลังแห่งรัก
สักทีแล้วอ่ะ
ถ้ารักให้กันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
What
มึงหยุดเบิ้ลดิ
no
เอ้ยทำไมเหมือน
ไม่นี่ไง
เออพลังกล้ามกล้ามพลังแห่งกล้าม
เออ มาโซ่
มันโยนกูไปของเล่นเลย
มาโซ่
เออ เออ
โดน
ท่าขี้โม้มากเลยอ่ะ
ลูกดีไอ้ที่นี่
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยนี่เตะกูเลย
โอ้
เออ
เออ
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
เออ
Final round.
ไม่เล่นยากอ่ะตัวนี้ไม่เล่นละ
มาครับศึ กตัดสินเอ้ยอย่าใจเสียอย่าใจเสีย
วันนี้
เอ้ยสวยสวย
ต้องกลับไปเล่นสาวน้อย
สวยครับโอ้โหนี่มันหมัดหนึ่งนิ้ว
<laughs> ฟันหนึ่งนิ้ว คืออีก4 นิ้วนี่คือขาดโดนฟันหมดละ คิวแม่งตัดหมด แค่นี้
เอาแรงจังวะ
เอ้ย
มันยังไง มันยังไงโอ้ยอุด
อีกทีเดียวอีกทีเดียว เอ้ย
You win.
เออพลังแห่งกล้ามอะ
โอ้ยเก่งมากพลังแห่งกล้ามสเตียรอยด์มาเต็มสูบ
ชนะ
ฉีดไปกี่เข็มครับเนี่ย
เออ เล่นเล่นสาวสวยให้ดูหน่อยสิ
เอาตัวไหนอะ สาวสวยอะ
ใช่
อันนี้สวยพอไหม ไอ้นั่น
แล้วแต
เอาเซี่ยวรู้เซียวรู้มานัด
เอาที่เราแต่งไว้ดิ เราเอาที่เราแต่งไว้เดี๋ยว
Reina.
อืม
กูเกลียดลูกแล้ว
มึงเจอเนี่ยเด็กม.ปลาย
แล้วมึงถ่ายมัน
เอนเชียน
มึงถ่ายกางเกงในมา
Get ready for the next battle.
ว่าเป็นสไตล์
เออ
เนี่ยสีม่วงเหมือนกันเห็นป่ะ
เร กับซาฟีน่านะครับ
เออ
せいぜい私を
เรียนนะกูเล่น
โอ้โหนั่งบัลลังก์
เออ อันนี้เด็กเบียวเด็กเบียว
เบียว กูเบียวกว่า ไปว่าเขาเบียวเราเบียวกว่า เราไม่ ได้วะ
Round 1.
พลังแห่งความมืดอยู่ในมือ
ชอบอ่ะ
Fight.
วิอย่ามายุ่งกับฉันอีดอก
เจ๊ทำไมตีแรงจังคะ
โอ้โห
เจ๊ทำไมเจ๊ตีแรงจังคะ
โอ้ย นี่ไงนี่ไง เขาก่อนหน่อยเขาก่อนหน่อย
เจ๊ตีแรงจังคะเจ๊ตี
เออ
เฮ้ยเปิดขโมยเฉยไอ้เหี้ยเนี่ย
แรงจังคะเจ๊
เออ เออ
โดนป่ะเอาโดน
อ้า ว
โดนไปดิพลังเปรี้ยวงำ ตายป่ะ
เออเกือบตายดีนะไม่ตาย
โอ้โหไม่ตาย มันใช้บ้างนี่ไง
เออ
เฮ้ย
ไม่ยอมใช้หรอก มือเบี้ย
Round 2. Fight.
โอ้ยโอ้ย
ดูเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
อีดอก
ใช่ อ๋อ
นี่ไง it's over แล้ว
อย่าทำหนูค่ะพี่หนูบอกว่าทำพี่
เฮ้ยเด็กนักเรียนม.ปลายเว้ย
อ๋อ
เด็กนักเรียนม.ปลาย
นักเรียนมาไปก็ไปโรงเรียนสิ
โอ้ย
มาทำเพี้ยอะไรตรงนี้
เฮ้ยเป็นเด็กดื้อ
เออขี้โมสัตว์ท่า
3.
อ๋อ
Fight.
เขาเป็นนักสู้ไง โหจริงดูท่าไหม
เออ
เออ มันแฟนตาซีไปแล้วมันไม่มี
เลื้อยเป็นงูเลย
มันเด็กวัดเลย
ความสุข ไอ้ อะโชอะโช
นี่ดู
เออ อ๋อ
โชว์เก่งใน
อ๋อทำไมพี่ทำหนูอย่างนี้ล่ะครับพี่ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้เขาโดดสาคู่อ่ะเฮ้ยระวัง
มึงหยุดอ้า
เออ
ฝ่ามือของปีศาจ
ฝ่ามือปีศาจ
มึงพี่จ๋าอ๋ออะไรดึง
What the fuck
ไอ้ มันเปิดโปรแกรม
โอเค วิยา
เออ อย่าอย่าโดน
นี่
ไอ้ในช่วงล่างอ๋อ
โอ้โหโอ้โหท่าแม่ง
เออขัดขาขัดขาสวย
เออ เออ
ท่าเฮียอะไรวะเนี่ยแต่แม่งเท่สัตว์
เอากดผิด
เว้ย
คือเหล็กเลี้ยวอ่ะโอ้โห
โห โห
เออ
โห
เออ
ไอ้
เออโดนเตะล่างเอ้ย
อย่า อย่าท่าหนูค่ะ
เออ
เอ้ย
อย่าข้ออย่าข้อ
จะหกโอ้โหลง
เออ
โอ้โห
ไปนอนกับพื้น
โอ้โห
เหรอ
อีเชี่ยนี่
เอา
โจะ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 
ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ยืมตังค์ไม่จ่ายไม่คืน
เฮ้ย
เฮ้ยทันไหม
เฮ้ย What the fuck
ศึกตัดสินอีกแล้ว
โอ้ยเชื่อความรุนแรงจังวะ
อ๋อ
ฮะ
เออ
อุ้ย
คนนึงก็เด็กเปียวอีกคนก็เหมือนสก๊อย
โห เดี๋ยวเดี๋ยวใครเหมือนสกายใครเหมือนสกาย
สักคอยวะ เตะซ้ำ
โอ้ ไม่มีเว้ย
予定調和ほどつまらんものはない。
ฝากไว้ก่อนเถอะอีกดอกนี่
อ้าวเหี้ยโดนช่วย
<laughs>